สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บัวสวรรค์ Channel นะคะ เมื่อนี้น้องแมมจะพาพี่น้องมาติดตามการทำห้องน้ำของคุณพ่อของเราบูรณะห้องน้ำใหม่พี่น้องนะคะทำให้คุณยายกองแล้วก็ตาแก้วนะคะผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้พ่อทำถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะ Channel นี่นะคะ ตอนนี้กะพ่อกะได้ทำการเอาหินเจียนะคะ เจียสีออก เพราะว่าห้องน้ำฝั่งนู้นนะคะห้องติดกันพ่อเฮ็ดหยังล่ะอยู่นี่บ้านที่นี่อัน สงสัยพ่อจะเคาะนั่นเคาะนี่แล้วก็เบื้องทางนั้นมันเลยหลุดนะคะ เพราะว่าหลุดออกมาแล้วก็ สีมันยังติดอยู่กับแผ่นแผ่นปูนที่มีกระเบื้องอยู่นะคะกะ เอ่อพ่อก็เลยทำการเจียออกนะคะ เจียออกก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปว่าคุณพ่อจะทำอะไรกันบ้างนะคะน้องแหม่มจะอัดคลิปแบบนี้ละลงไปเรื่อยๆจนกว่าห้องน้ำจะเสร็จนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ พี่น้องโอเคนะคะนะคะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสักก่อนเดี๋ยวค่อยมาติดตามตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงรูปแบบของเรานะคะจะเป็นจังไดแน่จะเป็นยังไงกันบ้างจะออกมารูปแบบไหนนะคะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ อุปกรณ์ <laughs> อุปกรณ์ทำงานเด็ดพ่อนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างซื้อมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องโอเคนะคะ เดี๋ยวค่อยติดตามตอนต่อไปว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ Hello ตอนนี้นะคะ โอ้ยล่มพี่น้อง ตอนนี้ล่มล่มค่ะอ่า ตอนนี้น้องแมมจะเอาขนมไปให้ยายนะคะ เสียขนมไปฝากยายกันพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามห้องน้ำกันดูนะคะ ว่าทำถึงไหนอะไรยังไงเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คุณพ่อจะเฮ็ดหยังต่อไปนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเอาขนมไปส่งยายกันค่ะ พี่น้อง อืมลมบักคัก วันนี้เราจะไปกับ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคู่ใจของเรานะคะ ของคุณยายพี่น้อง ของคุณยายแต่คุณลูกจัดการนะคะ คุณลูกจัดการแทนนะคะ เพราะว่า คุณยายขับยังไม่แข็งเลยนะคะ น้องแหม่มจัดการเองพี่น้องไปแล้ววันนี้ เสียแล้ว เดี๋ยวขอนุไปส่งยายกันค่ะ เออดีแต่ละเนาะ <laughs> ปวดโอ้โหว้าว โอ้ยลมเป็นลมพี่น้อง ลมบักคักเอาพวกแน่ ขออนุญาตในความเสียงดังนะคะ ไทเกอร์แม่ตุ้ยอยู่สาย แม่ตุ้ยเด้ อยู่ในเฮือนแต่ โอ้ยลมเป็นลมพี่น้อง ถึงแล้วนะคะ ไปเซ็นเอกสารรับเงินให้เพิ่น เสร็จแล้วนะคะมาให้คุณยายค่ะ
อืม
ขนมฝากจากลุงเหลิมจากแม่ย่ายังเกาะ
ไม่ได้พัด
แม่ย่ายพัดแม่แม่ลุงนะคะ
มันดู
เพิ่นน่ะพี่น้องเบิ่งสองตายายเพิ่นละกินลาบแดงอึกอากอึกอากอยู่
เด้อ
มาคักแท้ เพิ่นน่ะ พ่อใหญ่กินแล้วแล้วนั่งแค่เขานั่งแค่เขียวเซยพี่น้องควรลวกปะลวดๆใส่แล้วบ่เพิ่มเพิ่น
ได้รับเหรอ
<laughs> ตะกี้นะพี่มซื้อแบบอันแบบติดข้างมาให้เพิ่นพี่น้องเพิ่นว่ามันบ่ดีเพิ่นมักแบบกางเกงเพิ่นว่ามันอันซุกคือกางเกงในนี่เพิ่นว่า <laughs> สบายจุ๋ยเพิ่นนั่งดีขาพร้อมมาคักมาเนี่ยแท้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามอ่าตาแก้วทำอะไรต่อที่ห้องน้ำกันนะคะโอเคนะคะ ทำงานทำงาน กินข้าวแล้วอีพ่อก็เฮ็ดงานพี่น้อง นี่ขั้นตอนต่อไปเขาจะเฮ็ดยังไงพ่อ
เบื้อง
ฮะ
ปู
ปูหยังก่อนนี่
กระเบื้อง
ปูหยังก่อน
ปูหยังปูกระเบื้อง
โอ้ปูผนังหรือปูพื้น
เออผนัง
ปูผนังนะคะ เอาอีกวะ
หนักเราดอกการ มันสีแห้ง
โอ้มันสีแห้ง นี่ขั้นตอนนี้นะคะ พ่อกำลังจะปูกระเบื้องพี่น้อง แช่น้ำไว้ที่กระมังข้างนอกนะคะ แช่แนวแช่แนวแช่แนว ตื่นเต้นเด้ ไก่สิเป็นหูเป็นลางแล้ว พอเฮ็ดเวียกลูกบ่มีเวียก มีแต่ สร้างภาพ นี่แช่แนว นี่ก็คือลายกระเบื้องของน้ำของเฮานะคะ นี่อันนี้จะเป็นลายผนังนะคะ เดี๋ยวค่อยติดตามตอนต่อไปว่า จะได้รูปแบบแบบไหนนะคะลายใดนะคะ โอเค เริ่มทำการปะ หมองเอาท่อใส่นะคะ แผ่นแรกของเรา แช่แนว ใน นี่แน่ เริ่มแล้วนะคะ
แล้วเราจะปู
คุณดิทุกคนพ่อ
ปิด
นี่ เริ่มต้วยแล้วพี่น้อง <laughs> เริ่มต้วยนะคะ อืม อืม แผ่นแรกของเฮ้าพี่น้อง ใช่แล้ว ใช่แล้วแผ่นที่สองของเรานะคะ ไม่แน่ มักไผมักมันพี่น้อง โอเค
อืม
แล้วก็ตอกตะปูรัดไว้ เสียวเสียวเสียวกระเบื้องทางนั้นมันสิตกลงอีก
ใช่
ห้องนั่นแหละ
ตกก็เฮ็ดมันเห็นตัว เพราะมันบ่ได้ถูดนี่ออกก็แหละ
เอาเอา นี่นะคะ เราก็อัปเกรดห้องน้ำนะคะมือนี่ได้ อีกฝั่งซ้ายแล้วนะคะ อัปเดตอัปเดตพี่น้องอัปเดตนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราค่อยติดตามตอนต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงอะไรกันต่อนะคะ อืมตอนนี้คุณพ่อก็เริ่ม หาฉากหามุมนะคะ หาฉาก ของห้องน้ำนะคะเพื่อที่จะ ปูกระเบื้องนะคะ อันนี้ก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ เช้าวันใหม่อีกวันนะคะ วันนี้คุณพ่อเราก็ ต่อน้ำเสียอ่างล้างหน้านะคะ ต่อเสร็จแล้วนะคะ วันนี้สงสัยจะเป็นการปูกระเบื้องนะคะ ขั้นตอนของเราก็ ประมาณนี้นะคะ ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ ยังไม่เก็บรายละเอียดออกเลยนะคะ วันนี้คุณพ่อของเราก็เริ่มทำงานอีกวันค่ะ การปูกระเบื้องนะคะ ทำงานคนเดียวค่ะ สากกระเบือยันเรือรบผู้เดียวเนี่ยละเฮ็ดพี่น้อง นี่นะคะพ่อของเราเริ่มทำการ ปูกระเบื้องแล้วนะคะ เทปูนนะคะ เทปูนเพื่อที่เทกระเบื้องนะคะ อืมวันนี้ก็เริ่มลงมือปูกระเบื้องนะคะ ก่อนนะได้ยินเสียงยายกับหลาน ปูกระเบื้องนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะ เมื่อนี้ปูกระเบื้องพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคุณพ่อจะทำอะไรต่อ ก็ติดตามดูนะคะ ฮัลโหลสวัสดีอีกวันค่ะเมื่อนี้คุณพ่อก็ ขึ้นแท่นชักโครกนะคะใส่ขาตั้งมือนี้นะคะพี่น้อง เป็นแนวแดงสีของน้ำพวกขาคือเถ่ากำกาดำแต่เนาะ <laughs> มากลายค่ะพี่น้องมากลายน้องแหม่มเลือกลายเองนะคะ ชอบลายแบบนี้นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวรอชมตอนต่อไปนะคะว่าพวกเราจะทำอะไรกันต่อนะคะ อือฮึ
ใส่รอบๆนี่
อืม
ก็นี่มันน้อยมันมีถุงเดียวย่านบ่พอก็เลยบ่ใส่
อืม ปัญหาของเราคือว่าเราซื้อถุงยาแนวถุงเดียว
เออ
<laughs> พ่อบอกว่าจังอ่าจังอัน จังยาเทื่อเดียวว่าซั่นมันจังสิพอว่าซั่นเทื่อเดียวแหละแห้งก็แห้งไปเลยแล้วก็แล้วไปเลยเหลือก็เหลือไป บ่พอก็ซื้อใหม่นะคะ ตอนนี้เก็บ
บ่อยากคือนะมันพอทีเดียวเดียว
ตอนนี้เก็บ เก็บขี้ตะเงียค่ะ <laughs> เก็บขี้ตะเงียเก็บฝุ่นในห้องน้ำนะคะ เพื่อที่จะ เฮาที่จะได้ ทำความสะอาดง่ายนะคะ อืมนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็สิตั้งค่าบ่พ่อ ตั้งค่าอ่างล้างหน้านะคะ ขั้นตอนต่อไป แต่ว่าพ่อจะเจาะกระเบื้องก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ คุณนะอุปกรณ์ของเราพี่น้อง <laughs> ยังหกเงื่อนคือเก่านะคะเพราะเนี่ยไปใส่นะ ยังรกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าพ่อเฮ็ดหลายอย่างพี่น้อง อันนี้มีเวลาว่างจังได๋มาเฮ็ดของเจ้าของนะคะ อืม โอเคนะคะ อันนี้พ่อก็จะทาบแล้วก็วาด วาดแล้วก็จะตัดกระเบื้องนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ก็ห้องน้ำของเรานะคะ อืม อืม พอดีบ่ล่ะพ่อ
บ่พอ
ฮะ ขามันตรงบ่ล่ะ กำลังหาฉากหามุมนะคะ นี่เมจิกบ่พ่อ เย่เราได้ช่วยคุณพ่อหนึ่งอย่างนะคะ จับปากกาเมจิกให้ <laughs> เดี๋ยวเหลือแนวซอย นะคะ ก็จะวาดแล้วที่นี่เขาก็จะเจาะที่หลังค่ะ เราจะตัดกระเบื้องที่หลังนะคะ
ปาดอยู่บ่มันคือสิบ่เจ็บ
บ่ปาด
บ่ปาดก็ได้ เจาะดู
มันวิดขาตัวนั้นบ่ล่ะ ขาบังอาย
วิด วิด
ท่อน้ำ
มีได้ทองนี่
อืม เราจะเริ่มประกอบดูถ้ามันโอเคเราก็จะดำเนินการติดตั้งนะคะ ทั้งนั้นทั้งนั้นทั้งนั้น เช็ดทำความสะอาดค่ะ
อีตาดูบ้านอะไรอ่ะ
ฮะ
อีตาไปดูบ้านอะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
อีตาอีตาปูอีตาเห็นอะไรหวน
อืม
แต่มอง มองขี้ป่ะแม่
อืม
บอกมองอื้อ
อีตาทำอะไรคุณจอกันคุณถามกัน
เอา เอา ต้นตัน
เอาทนกันอะไรอ่ะ
ต้นที่ต้นเตา
ว้าย ฮัลโหล นะพ่อได้เวียกหนึ่งแม่ได้เวียกหนึ่งลูกสาวได้เวียกหนึ่งแต่ว่าหนูนี่มีแต่ ช่างภาพนะคะ <laughs> ตอนนี้คุณแม่กำลังเอ่อ เก็บถ้วยเก็บจานค่ะเพื่อที่จะทำบุญบ้านยายนะคะ
เซ็กถ้วยเซ็กจาน
เซ็กถ้วยเซ็กจานเซ็กหรือเซ็ต
เซ็ตเซ็ตแล้วเซ็ตแล้วก็เช็คด้วยนับด้วยว่า
โอ้เทิงเทิงเทิงเช็ดแล้วก็เทิงเซ็ต
เอาไปเท่าไหร่ ว่าเอาไป ถ้วยจานเอาไปกี่ร้อยเราก็ต้องเช็คดู
เอาไปเจ้าว่า อันนี้คือของบ้านน้องแหม่มนะคะอันนี้ของตัวเองค่ะไม่ได้ยืมในวัดนะคะ
บ่ได้ไปยืมไผ ซื้อมาให้ครบชุดของครัวเรือน
เนี่ยนะคะ แม่ได้เวียกหนึ่งลูกได้เวียกหนึ่งอันนี้ก็กระติกน้ำค่ะ กระสิเก่าแน่ <laughs> ไม่แน่นะคะ อืม ซื้อไว้พี่น้องงานเป็นการเป็นงานเป็นบุญนะคะ เฮาก็บ่ต้องไปยืมเพิ่น
อยู่ในห้องก็เต็มอันนี้เอาออกมา
อันนี้เอาบ่ได้จัดงานใหญ่ค่ะพี่น้องเอาจกเอาจกเอาพี่จกเอาหน่อนะคะอันนี้แค่ พี่กายนี่พี่กายใหญ่กว่านี้บ่แม่
เฮ็ดไง แต่ปีนี้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดพอแล้วเพราะว่าในช่วงโควิด
ปีนี้เอาแบบซอบๆค่ะ
เคยทำต้องเฮ็ดให้ครบสามปี
อืม
ช่วงนี้ช่วงโควิดแล้วเอายอมยอม
อะไรคือยอมยอม
เราคนยอมยอมบ่เราหลาย
โอ้ <laughs> จกเอา
แม่น
<laughs>
จกเอา
อืม
เพราะว่ามันก็เป็นโรคนำช่วงนี้ จัดใหญ่บ่ได้
อ๋อแม่เฮ็ดเวียก แม่เฮ็ดเวียกลูกบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องอ่ะ เสียเปรียบ <laughs> เสียเปรียบอีกแล้ว ด้านน้องสาวนะคะ น้องสาวเฮากะ กำลังจะตากผ้าพี่น้อง เอาผู้อื่นได้เวียกเบิดหนูบ่ได้เวียกผู้เดียวเอา เว้ยมาสร้างว่าแท้ เออเออเฮ็ดไปเดี๋ยวสิถ่ายรูปให้ <laughs> นี่นะคะเวียกแต่ละคนนะคะมาดูด้านคุณพ่อนะคะ อันนี้ด้านคุณแม่เสร็จเรียบร้อยนะคะว่าทันได้แล้วพี่น้องเพิ่นก็
ว่าทันแล้ว
ก็เสร็จ
สิเสร็จก่อน
แม่จักร้อยใบนี่คิดว่า
ยังบ่ทันได้นับ
บ่ทันได้นับ
เพราะว่ามันสี่ลังหาลังญี่ปุ่นเอาออกมาแค่สองลัง
อันนี้คือเราจะเสร็จนะคะเสร็จเฮาล้างแล้วเฮาเก็บเข้าไว้ในอ่ากะลังของเก็บของ
ถัง
เฮาก็เอามาเสร็จนะคะ
อยู่ในห้องก็ยังเยอะแยะ บ่เอามาหลาย
เดี๋ยวเราจะไปดูคุณพ่อกันนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นแผนกซ้อนนะคะ ช้อนมีดจองนะคะ ทัพพี่ <laughs>